สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาทำตกแต่งภาพปกนะคะ ด้วยตกแต่งคลิปปกวิดีโอของ TikTok นะคะ ด้วยการใช้แอปที่ชื่อว่า Canva นะคะ วันนี้เมย์ก็ทุลักทุเลนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้ตัว Canva นะคะทำก็ไม่เคยทำวิดีโอเลย แล้วก็ที่สำคัญคือครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แบบ react ตัวเองนะ ที่อยู่ในคลิปด้วยนะคะ ก็งงๆนิดนึงนะ เดี๋ยวถ้าทำเป็นแล้วเดี๋ยวจะมาสอนนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ตัว Canva นะคะ แล้วเราก็จะ search หาคำว่าปก TikTok นะคะ โอเค แล้วเราก็ลองเลื่อนดู template เนาะที่เราชอบ เราก็จะหาดูก่อนว่า เออ นี่เมย์ชอบนี้ เมย์ชอบตัว template ตัวที่มันมี4อัน นี่นี่นี่อันตัวนี้ตัวนี้ มี4คลิป คราวนี้เมย์ก็จะไปเอารูปที่เมย์ generate นะคะ ด้วยการเมย์จะคลิกคำว่าแทนที่นะคะ แล้วก็เข้าไปตรงอัปโหลดค่ะ อัปโหลดไฟล์แล้วเราก็ไปเลือกรูปเป็นรูปเนาะ เป็นภาพนิ่งที่เราได้มานะคะ เราก็คลิกเลยนะคะ เราก็จะคลิก ก็คลิกทีเดียว 4 อันเลยค่ะลูกค้า คลิกเลย แล้วเราก็โอเค เราก็ไปเลื่อนๆดูนิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วพอคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็กดอัปโหลดเลย มันก็จะเด้งขึ้นไปเนาะ พอมันเริ่มแบบ เนี่ย มันก็ใกล้ๆโหลด เราต้องให้แถบสีน้ำเงินอ่ะมันเต็มก่อนนะคะ พอแถบสีน้ำเงินเต็มปุ๊บนะคะ เราก็จะเข้าไปตรงนี้ อ่ะ พอได้แล้วเนี่ย เราจะสังเกตว่าภาพมันจะไม่พอดี เราก็คลิกไปที่รูปครั้งหนึ่งเนาะ เราก็มาจับตัวมุมอะค่ะ ขยับไปขยับมาเนาะ ตัวนี้พอขยับไปขยับมา เราก็ได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วแหละ โอเค คราวนี้ก็ไปทำรูปที่2เหมือนเดิมนะคะ คลิกตรงคำว่า คลิกตรงช่องที่2ก่อน แบบนี้ คลิกตรงช่องที่2ก่อน เสร็จแล้วกดตรงคำว่าแทนที่เนาะ แล้วก็ไปเลือกรูปที่2ที่เราต้องการ แล้วก็ไปกดที่รูปนะคะ เสร็จแล้วมาดึงค่ะ ดึงมุมเนาะ ชอบตัว Canva อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราดึงอ่ะ ไม่ว่าเราจะดึงแบบไหนก็ตามอ่ะ มันจะไม่ผิดสเกล ยังไงสเกลก็จะถูก โอเค พอได้แล้วนะคะ ก็มาทำเหมือนเดิมค่ะ ตรงช่องที่3 โอเค คันนี้เห็นไหมคะ รูปมันจะเล็กๆเนาะ เราก็คลิกคลิก แล้วก็ขยับขยับค่ะ รูป คลิปนี้นะคะ ที่เมย์ generate ภาพเป็นเมนูอาหารไทยเนาะ พวกแบบผัดกะเพราผัดอะไรก็ generate จาก ChatGPT นั่นแหละนะคะ ลองเข้าไปดูได้ โอเค เราก็เลือกให้ครบ ชอบเมย์ชอบใช้ template ของตัว Canva เพราะว่ามันหนึ่งมันง่าย แล้วก็แบบ taste ของเขาอะไรมันก็ดี สีเมย์เขาไม่ค่อยปรับนะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาคือบางทีเนี่ยเราทำเป็นตัวภาษาอังกฤษเนาะ อันนี้คราวนี้เมย์ก็เปลี่ยนชื่อนะคะ เปลี่ยนชื่อของคลิปนะคะ จริงๆอ่ะเมย์ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้เนี่ยเมย์ให้ AI ช่วยสร้างแคปชั่นด้วยหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าบางทีเมย์ก็จะใช้ให้ AI ช่วยสร้างให้หมดเลย ให้ AI สร้างคอนเทนต์ แล้วก็แค่คลิกตรงตัวหนังสือนะคะ แล้วก็เปลี่ยน แล้วเราก็จับมุมค่ะ ลบ บีบซ้ายบีบขวาเนาะ โอเค แล้วก็ enter เนาะ ผ่านมือถือ โอเค จริงๆ ไอ้พวกการเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะ มันก็จะได้แล้วแหละ โอเค เห็นไหม ให้ AI สร้างคอนเทนต์ เสร็จแล้วเราก็กด enter ลงมาเนาะ แล้วก็ค่อยๆสรุปว่ากลับไปให้ AI ช่วยทำคอนเทนต์แล้วก็จำไม่ได้นะ เพราะอันนี้ทำไปเมื่อวานแหละ ก็ขอคำโปรยเห็นไหม เราพยายามใช้ ChatGPT นะคะ หรือว่า AI ของเราเนี่ยให้มันคุ้มที่สุดเนาะ ให้ AI ขอคำโปรยให้ AI สร้างคอนเทนต์ เห็นปะ แล้วก็กดด้วยมือถือ เราก็ใส่ข้อความที่เราต้องการไป เราก็จินตนาการว่าตัว AI เองเนี่ยเป็นคนนะคะ โอเค เขาก็ได้แคปชั่นได้อะไรมาด้วย เราก็ไปคัดลอกมาก่อน เสร็จแล้วเมย์ก็จะเอามาวางตรงนี้ อ่ะ จริงๆเมย์ไม่ได้วาง <laughs> ทำไปงงไป อันนี้ไม่ได้วางเนาะ แต่ว่าทำโอเค เขียนเอา พิมพ์เอา สร้างคอนเทนต์ง่ายๆด้วยมือถือ แล้วก็จะพิมพ์จับใจความจากตรงนั้นมาเนาะ แล้วก็อันนี้ตรงที่เขาเป็นชื่อของเขาเนาะ เมย์ก็จะเขียนคำว่าด้วยมือถือ ผ่านมือถือ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ตรงที่เขาเป็น ad อันนี้มันก็จะเป็นช่องทางของเขาเนาะ เราไม่ใช้เนาะ อันนี้เมย์ก็จะลบทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวขีดเมย์ก็จะลบทิ้งไปเช่นกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเมย์จะเอาโลโก้นะคะ มาใส่ตรงนี้แทน โอเค แล้วก็ไปตรงอัปโหลด เพราะว่าเมย์เคยอัปโหลดโลโก้ไปแล้ว ข้อดีของเขาอีกอย่างนึงก็คือเวลาที่เราอัปโหลดอะไรแล้ว มันก็จะอยู่ตรงนั้นตลอดเราก็ search หาคำว่าโลโก้ของเราเนาะ แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้ โลโก้ของเมย์ตัวนี้นะ มันจะเป็นPNG นะคะ เพราะว่าเจาะใสมาเห็นไหม มันจะไม่มี background นะคะ แต่ว่าปัญหาก็คือพื้นมันก็เป็นสีดำ เห็นไหมตัว N ตัวที่2มันเป็นสีดำไง เมย์ก็จะเข้าไปตรงคำว่า Effect นะคะ แล้วก็ไปตรงเรืองแสงนะคะ เรืองแสงปุ๊บเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนจากสีดำของเขาให้กลายเป็นสีขาว แบบนี้นะคะ เห็นไหมมันก็จะเห็นชัดขึ้น คราวนี้เราก็มาลอง test ดูนะคะ โอเค เห็นไหมมาภาพมันก็จะแบบแวบขึ้นมา แค่นี้เอง นี่ก็คือเสร็จแหละ ง่าย แค่นี้เองนะคะ แล้วเราก็สามารถเอาไปใช้แล้วก็ดาวน์โหลดได้ค่ะ กดบันทึกเนาะ เอาไปใช้ในช่องของคุณได้นะคะ ก็ใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาเนาะงงๆว่าเมย์ทำอะไรนะคะ วันนี้เมย์ก็มาสอนค่ะ วิธีการทำปกคลิปวิดีโอนะคะสำหรับใช้ในช่องของคุณนะ โอเค ใครที่ไม่เคยเจอกันหรือว่ายังเพิ่งแบบเลื่อนๆมาเจอนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้เมย์ด้วยนะคะ หรือว่าปักหมุดบันทึกเนาะบันทึกคลิปนี้ไว้ เพราะว่าวันหลังเราเจออีกเราก็จะได้ เพราะว่าเมย์จะมีคลิปแบบนี้ค่ะ มาสอนให้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ กับเมย์เมซินีทิกันทาค่ะ กับ NN Printing ค่ะ ป้ายร้านที่จะทำให้คุณรวยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ